รางวัลที่ 1 ครับ เทศบาลที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูงสุด นั่นคือร้อยละ 86.94 เลยทีเดียวครับ ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับเทศบาลตำบลฟากท่าอำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอด้วยครับ ขอเสียงปรบมือและชื่นชมชาวอุตรดิตถ์ของเราครับท่าน ของเราครับ อำเภอฟากท่านะครับ
อีกหนึ่งวันที่ทำให้หัวใจของผมเต้นแรงเมื่อได้ขึ้นเวที ผมตื่นแต่เช้าด้วยความรู้สึกตื่นเต้นกว่าทุกวัน วันนี้ผมไม่ได้แค่ไปทำหน้าที่พิธีกร แต่ผมจะไปประกาศชื่อของคนดี และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแด่หน่วยงานที่สร้างผลงานยอดเยี่ยม ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีในจังหวัดอุตรดิตถ์ ต่อหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน และพี่น้องคนอุตรดิตถ์ที่ผมนับถือ แค่คิดผมก็ยิ้มออกมาเองแล้วครับ ชื่อที่ผมอ่านออกเสียงผ่านไมค์คือพลังที่เปลี่ยนเมือง เมื่อผมก้าวขึ้นเวที เสียงปรบมือของผู้ชมในห้องประชุม สะท้อนความยินดีและความภาคภูมิใจอย่างแท้จริง ผมประกาศชื่อหน่วยงานผู้ได้รับรางวัลอย่างภาคภูมิใจ เทศบาลตำบลฟากท่ามีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์สูงสุดถึงร้อยละ 86.94 เทศบาลตำบลบ้านโคก มีบัตรเสียจากการเลือกตั้งครั้งนี้น้อยที่สุดเพียงแค่ร้อยละ 1.83 เท่านั้น ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล หรือศสปชต ตำบลสองคอน ที่รณรงค์จนมีผู้มาใช้สิทธิ์สูงสุดในระดับตำบล และศสปชต ตำบลบ้านโคก ที่รณรงค์จนมีบัตรเสียที่น้อยที่สุดในระดับตำบล เสียงของผมในไมค์ไม่ใช่แค่การอ่านชื่อ แต่มันคือการประกาศเกียรติของคนที่ทำงานเพื่อบ้านเมืองต่อหน้าสาธารณชน เมื่อผมได้เห็นคนทำงานโดยไม่มีเงื่อนไข ก่อนหน้านี้ ผมมีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมหลายเทศบาล หลายศสปชต ผมได้เห็นด้วยตาว่าทุกคนทำงานด้วยหัวใจ แม้ไม่มีงบประมาณมาก แม้เวลาจำกัด และแม้มีข้อจำกัดอีกหลายด้าน แต่พวกเขาไม่เคยใช้เป็นข้ออ้าง หรือใช้เป็นกำแพง กลับเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักเพื่อร่วมสร้างสังคมประชาธิปไตยที่มั่นคงให้กับชุมชนตนเอง เกียรติของวันนี้คือพลังของวันหน้า ในวันที่ผมยืนอยู่บนเวทีและประกาศชื่อเพื่อยกย่องพวกเขา ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเป็นผู้มอบโล่ แต่ผมคือคนที่ได้รับแรงบันดาลใจมากที่สุดจากทุกคนในห้องนั้น ผมขอชื่นชมทุกท่านที่เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง โดยไม่ยอมให้ข้อจำกัดมากั้นพลังรักบ้านเกิดของตนเอง ขอบคุณทุกหัวใจที่ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยอย่างแท้จริง และขอบคุณที่ให้หนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์คนเล็กๆคนนี้ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการยกย่องคนดีศรีอุตรดิตถ์ วันนี้บรรยากาศอบอุ่นเกินบรรยาย และผมจะไม่มีวันลืมมันเลยครับ Story Inspire กับหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์
ร้อยละ 86.94 เลยทีเดียวครับ ขอแสดงความยินดีและชื่นชมศส.ปชตจากตำบลสองคอนอำเภอฟากท่าครับ เรียนเชิญครับ เรียนทุกท่านเลยนะครับนี่คือกำลังสำคัญและเป็นชื่อเสียงของชาวอุตรดิตถ์ของเรานะครับ เรียนเชิญท่านนายอำเภอด้วยนะครับ
ไม่เคยตั้งใจสักนิดว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกลกัน เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองช่างยากเหลือเกินถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้